เราตื่นเต้นมาก ไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศคนเดียวเลย พี่ๆ BeWise นะคะ น่ารักมาก แล้วก็ช่วยเหลือนักเรียนทุกคนเป็นอย่างดีค่ะ host ของเราเนี่ยดูแลดีมาก ทำทุกอย่างให้เลย แล้วก็ทำอาหารอร่อยมาก รีวิวเรื่องของข้อสอบนั่นเองค่ะ ส่วนตัวนะคะเรารู้สึกว่า part นี้เนี่ยไม่ยากมาก มาลองสมัครสอบกันดูทุกคน แล้วก็จะได้ประสบการณ์กลับไปเนี่ยเยอะมากๆเลย ห้องเรียนของเรานะคะ มีเพื่อนหลายต่างชาติมาก คือสนุกมากๆ Manchester เนี่ยดูเป็นเมืองที่ใหญ่แล้วก็เมืองอะเหมาะกับการมาเรียนมาก transportation ก็คือง่ายมาก คือมันอยู่ใกล้ห้างมากทุกคน มีแหล่งช้อปปิ้งให้ช็อปมากมาย
อยู่ที่ Arndale นะทุกคน River Island คือแบบสวยมาก น่ารักมาก วิบวับมากอะ so cute บี แอนด์ เอ็ม นะ เป็นร้านที่ขายขนมที่แบบสวยมาก เป็นสถานที่แรกที่เราทำให้เราเป็น shopaholic ต้องมาแล้วใช่ไหม เราต้องมากับ BeWise
โดยหัวข้อแรกที่เราจะพูดถึงกันนะคะ ก็คือการเดินทางตั้งแต่ที่ไทยมาถึงที่อังกฤษ แล้วก็บ้าน host ค่ะ เราจำได้ว่าวันแรกเลยที่ BeWise นัดเจอกันที่สนามบินสุวรรณภูมินะคะ เราตื่นเต้นมากว่าเราเนี่ยไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศคนเดียวเลย ซึ่งตอนนั้นก็เป็นครั้งแรกของเราเลยนะคะ แต่ถามว่ามีความกังวลไหม ไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าพี่ๆ staff ทุกคนเนี่ยน่ารักมาก แล้วก็ช่วยเหลือนักเรียนทุกคนเป็นอย่างดีค่ะ คือช่วยหลายอย่างมาก แล้วก็ flight เรานะคะ ไป transit เครื่องที่บาห์เรนค่ะ แล้วจากนั้นก็มาลงที่สนามบิน Manchester เลย พอลงจากสนามบิน Manchester เสร็จนะคะ พี่ staff พี่ทีมเนี่ยก็ช่วยนักเรียนแต่ละคนในเรื่องของใส่ซิมการ์ด แล้วก็เช็คว่าแบบทุกคนเอากระเป๋าลงจากเครื่องครบนะ ก่อนหน้านั้นนะคะ พี่ทีมเนี่ยก็ได้ทำการจอง Uber ให้ก็จะแบ่งนักเรียนแต่ละคนไปอยู่ใน Uber แบ่งตามละแวกบ้านนะคะ วันนั้นเราก็แบบตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นวันแรกที่เราจะได้เจอกับ host ของเรานั่นเองนะคะ โดยบ้าน host ของเรานะคะ ก็มี หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องนั่งเล่น สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ แล้วก็มีสวนหลังบ้านที่ใหญ่มาก ด้านนอกมันอาจจะดูเล็กนะทุกคน แต่ว่าพอเข้ามาจริงๆอ่ะก็คือมีพื้นที่เยอะมาก ไม่ได้รู้สึกแบบคับแคบอะ host ของเราเนี่ยดูแลดีมาก เขาทำทุกอย่างให้เลย แล้วก็ทำอาหารอร่อยมาก คือแบบเหมือนเราอะเป็นคนที่กินยากมากๆ ไม่ค่อยชอบกินอาหารฝรั่งอะไรเงี้ย เขาเนี่ยก็จะทำอาหารพวกเอเชียให้เรา หรือไม่ก็บางครั้งเนี่ยซื้อวัตถุดิบมาให้เรา แล้วก็ให้เราเนี่ยลองทำเอง คือ host เราน่ารักมากๆ ส่วนกฎในบ้านนะคะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรแบบว่าวางรองเท้าที่หน้าประตูบ้านนะคะ ไม่ใส่เข้ามาเดินในบ้านนะ แบบว่าใช้อะไรก็เก็บเข้าที่ ใช่ประมาณนี้ ไม่ค่อยมีกฎอะไรเท่าไหร่
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาอัด vlog พาไปกินข้าวกันนะคะ ตอนนี้เรากำลังไปที่ Arndale กันค่ะทุกคน ที่เราจะไปก็คือเป็น food court นะคะ เราจะไปกิน เค เอฟ ซี กัน เย้ อร่อยกว่าที่ไทยอีกทุกคน เพราะว่าที่นี่นะ ไก่เนี่ยน้ำมันน้อยกว่ามาก แล้วก็แบบกรอบกว่ามากเลย ใช่ อร่อยมาก เฟรนช์ฟรายก็อร่อยมาก คือแบบมันเหมือนเพิ่งทำสดใหม่ๆอ่ะทุกคน มันก็เลยอร่อย คนเยอะมากวันนี้ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะ แค่ขึ้นบันไดเลื่อนก็คือจะถึงเลย ข้างหน้าเราเลย ข้างหน้าเราเลย ถึงแล้ว food court เขานะมีแบบหลายร้านมาก ดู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 แบบเยอะมาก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 โอเค เราจะไป เค เอฟ ซี กันนะทุกคน ไปเลย
สถานที่ที่เรามาเรียนนะคะ มีชื่อว่า New College Group Manchester หรือที่เรียกว่า เอ็น ซี จี Manchester นั่นเองค่ะ คอร์สที่เรามาเรียนนะ มีชื่อว่า General English หรือว่าภาษาอังกฤษทั่วไปค่ะ โดยก่อนที่เรามาถึงที่อังกฤษนะคะ เอ็น ซี จี เนี่ยเขาก็จะส่งแบบทดสอบมาให้ทาง Gmail ให้แต่ละคนทำเพื่อที่จะได้จำแนกนักเรียนแต่ละคนเข้ากับคลาสที่เหมาะกับ skill ของแต่ละคนค่ะ ที่ตั้งของโรงเรียนนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนน Portland Street เป็นถนนที่อยู่ใจกลางเมืองเลย ทั้ง tram แล้วก็ทางรถบัสเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายมากค่ะ โดยในห้องเรียนของเรานะคะ ก็แบบมีเพื่อนหลายต่างชาติมาก ไม่ว่าจะเป็นยูเครน บราซิล คูเวต ซาอุดิอาระเบีย โปรตุเกสค่ะ คือมีหลากหลายมาก ทำให้เรานะคะได้แบบเรียนรู้วัฒนธรรมของเพื่อนแต่ละประเทศ แล้วก็แบบได้เรียนภาษาใหม่ๆด้วย นอกจากภาษาอังกฤษใช่ คือสนุกมากๆ โดยส่วนใหญ่นะคะคลาสเรียนเราเนี่ยก็จะสอนเกี่ยวกับการพูดค่ะ คือเราเนี่ยได้ skill ในเรื่องของ speaking มาแบบเยอะมากๆเลย เหมือนเรากล้าที่จะพูดมากขึ้นนะคะ กล้าที่จะแสดงความคิดเห็นเป็นของตัวเอง นอกจาก speaking skill ที่เราได้แล้วนะคะ เราก็จะได้เกี่ยวกับพวกทาง grammar reading แล้วก็ writing ด้วยค่ะ คือได้ทุกอย่างเลย
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ในร้าน บี แอนด์ เอ็ม นั่นเอง บี แอนด์ เอ็ม นะ เป็นร้านที่ขายขนมที่แบบถูกมาก คือมีให้เลือกหลายอย่างมากเลย พวกแบบเยลลี่แล้วก็พวกของกรอบๆอย่างนี้ มีให้เลือกเยอะมากเลย ดูดิ คือมันถูกมาก หนึ่ง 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 หนึ่งจุดสองห้า หนึ่ง หนึ่งสองห้า แปดสิบเก้า พี เอง ทุกคนถูกมาก ร้านชื่อว่า บี แอนด์ เอ็ม มาเลย เป็นร้านที่เหมาะกับการมาซื้อของฝากมากเลยนะทุกคน อยากจะบอกว่าเยลลี่ที่เนี่ยอร่อยมาก คือมันแบบไม่ได้หวานเกินแล้วก็ไม่ได้จืดเกินอะแต่ว่าแอบแข็งไปนิดนึง โดยเฉพาะอันเนี้ย สี เนี่ยชมพูฟ้าเนี่ยอร่อยมาก อร่อยมาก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 อย่าลืมมากินกันนะทุกคน อร่อยมากจริงๆ
โดยส่วนตัวเรานะเรามองว่าเมืองอะเหมาะกับการมาเรียนมาก เพราะว่าหนึ่งเลยนะมันอยู่ใจกลางเมือง transportation ก็คือง่ายมาก คือมันอยู่ใกล้ห้างมากทุกคน พอเรียนเสร็จไม่รู้จะไปไหนก็เดินห้างได้สบายมาก แล้วก็ที่เรียนเรานะอยู่ใกล้กับ Primark มาก Primark นะคะก็คือเป็นห้างของคนอังกฤษที่ขายเสื้อผ้าราคาถูกมาก เสื้อยืดที่แบบสกรีนลายสวยๆอะทุกคน ราคาไม่เกิน ห้า ปอนด์อะ คือมันถูกมากจริงๆ ใช่แบบดีมากๆ ก็นอกจากสถานที่ช้อปปิ้งแล้วนะคะ Manchester เนี่ยก็ยังมีแบบร้านอาหารอร่อยๆเยอะมาก ด้วยความที่ Manchester เป็นเมือง multicultural นะคะ เขาก็เลยจะมีอาหารหลายสัญชาติมาก ไม่ว่าจะเป็นเม็กซิโก Japanese Korean ไทย คือมีทุกอย่างเลยจริงๆ แล้วรสชาตินะคะก็คือ authentic มาก คืออร่อยมาก เหมือนเราไปประเทศนั้นจริงๆอะทุกคน อร่อยมากจริงๆ ในการมาแลกเปลี่ยนครั้งนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็ใช้ในเรื่องของการกิน การเดินทาง แล้วก็ช้อปปิ้งค่ะ ใช่ คือเราใช้แบบช้อปปิ้งเยอะมากๆเลย
เฮ้ทุกคน ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้าน River Island นะ เป็นร้านที่ขายเสื้อผ้าแล้วก็เครื่องประดับแล้วก็กระเป๋า คือมีเยอะมาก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 คือแบบสวยมาก นี่ดูอย่างนี้รองเท้าคือแบบน่ารักมาก แบบกระเป๋าสวยๆตรงนั้น อยู่ที่ Arndale นะทุกคน River Island River Island ที่ Trafford Centre ก็มีแต่ว่าขี้เกียจไป Trafford อยู่ไกล Arndale ก็คือห้างเป็นห้างที่อยู่ในเมืองเลย แล้วก็มีรองเท้าอีกนะทุกคน นี่ รองเท้า นี่สวยๆทั้งนั้นอะ ก็เป็นกระเป๋าดาวน่ารักมาก คือมันแบบ วิบวับมากอะน่ารักมากดูทุกคน so cute สวยมากมากมาก
หัวข้อสุดท้ายที่เราจะมารีวิวนะคะ ก็คือรีวิวเรื่องของข้อสอบนั่นเองค่ะ อันดับแรกเราก็ต้องทำการสมัครสอบก่อนเนาะ ก็พิมพ์เข้าไปในช่อง ยู อาร์ แอล ว่า BeWise Global Exchange สมัครสอบนะคะ และทีนี้เนี่ยเว็บมันก็จะขึ้นหน้าแบนเนอร์ใหญ่ๆขึ้นมา ให้เรากดคลิกเข้าไปนะคะ แล้วทีนี้มันก็จะมีแบบว่าให้กรอกฟอร์มนะคะ แล้วก็ชำระเงินค่ะ โดยในฟอร์มนะคะ เขาก็จะมีให้เลือกว่าเราอยากไปประเทศไหน BeWise นะคะ มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด สี่ ประเทศด้วยกัน ก็คือประเทศออสเตรเลีย โดยมีเมืองเมลเบิร์น แล้วก็ซิดนีย์ค่ะ ประเทศ ยู เอส เอ มีเมืองบอสตัน ประเทศอังกฤษมีเมืองออกซฟอร์ด แล้วก็ Manchester ที่เราไป ประเทศญี่ปุ่นค่ะ เมืองโตเกียว เหตุผลที่เราเลือกประเทศอังกฤษเมือง Manchester นะ ก็เพราะว่าเป็นประเทศที่เรายังไม่เคยไป แล้วก็ Manchester เนี่ยดูเป็นเมืองที่ใหญ่แล้วก็ดูมีอะไรให้ทำหลากหลายมาก ดูเป็นเมืองที่แบบมีแหล่งช้อปปิ้งให้ช็อปมากมาย ใช่ แล้วก็เลยเลือก Manchester เพราะเหตุผลนี้นะคะ ในตัวของข้อสอบจะแบ่งออกเป็น สาม part ด้วยกันค่ะ part แรกก็คือ part listening ในส่วนนี้นะ เราสามารถฟังได้แค่หนึ่งรอบเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราต้อง pay attention มากๆ ส่วนตัวนะคะ เรารู้สึกว่า part นี้เนี่ยไม่ยากมาก ควรทำคะแนนให้ได้เยอะ part ที่สองเป็น part vocab ค่ะ vocab ใน part นี้เรารู้สึกว่าแอบยากอยู่ เพราะว่าเป็นแบบศัพท์ชั้นสูงอะทุกคน ไม่ค่อยมั่นใจขนาดนั้น part ที่สามเป็น part reading ค่ะ ถ้าเราจำไม่ผิดเขาจะมีมาให้อยู่ สาม บทความด้วยกัน แต่คือถ้าคำไหนไม่รู้นะทุกคน แล้วก็แบบข้ามไปเลย แล้วก็ดู context clue เอา มันก็จะแบบพอให้ทำได้ขึ้นมานิดนึง ใช่
มันมีวันหนึ่งที่เรามาช็อปที่นี่แหละ แล้วเราก็ได้เสื้อ Bershka ในราคา เก้าสิบ บาททุกคน Bershka ในราคา เก้าสิบ บาท คืองงมากอุ้ยอันนี้เป็นสบู่นะ
ต้องมาแล้วใช่ไหม
ที เค Maxx
เราต้องมากับ BeWise
คือวันนี้เป็นวันสุดท้าย เอ้ย วันก่อนสุดท้ายที่เราจะได้อยู่เมือง Manchester นะทุกคน โอ้ยพรุ่งนี้เราก็จะอยู่บ้านแพ็คของทั้งวัน จะจะไม่ได้อยู่ Manchester แล้ว
เสียใจมากไหม
เสียใจมากพลอยจะคิดถึงอะไรที่สุดในเมือง Manchester
คิดถึงเพื่อนค่ะ
ดูดูดูทุกคน สวยมาก น่ารักมาก นี่ ต้องไปซื้อแล้ว ร้านชื่อว่า Urban Outfitter ตั้งอยู่ที่ Market Street คือข้างๆแบบ Arndale เลย ห้างใจกลางเมือง ต้องไปแล้วทุกคน เราได้สองเล่มนี้มาจากร้านที่ชื่อว่า Waterstone นะทุกคน เราไปซื้อที่สาขาอยู่ที่ Arndale ใช่ สองเล่มได้สิบสามปอนด์ สักประมาณ ห้าหกร้อยไทย ใช่สองเล่ม ดีมาก อ๋อ แล้วเราก็ไป วันนี้เราก็ไปร้านขายเครื่องสำอางที่ชื่อว่า Superdrug มา Superdrug คือแบบขายถูกมาก ร้านนี้ชอบมีโปรโมชั่น เราได้ลิปสติก อย่างเงี้ยทุกคน เน็กซ์ มาสามแท่ง คือวันนี้เขามีโปรโมชั่นซื้อสามจ่ายแค่สอง ก็เลยซื้อเลยสามแท่ง เพราะว่าเพื่อนฝากซื้อด้วย ใช่ คือมันดีมาก ทุกคนตอนนี้เราก็ออกมาจากร้าน ที เค Maxx เป็นที่เรียบร้อย นี่ โอ้ นี่คือ Market Street นะ นี่เข้า Primark โอ้ยจะร้องไห้ไม่อยากจาก Primark สถานที่นี้เป็นสถานที่แรกที่เราทำให้เราเป็น Shopaholic พูดเป็นเล่นเมื่อกี้สี่ปอนด์ Oh my god เต็มไปด้วยดงเสื้อผ้า โอเค ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปหาพี่ staff เราที่ชื่อว่าพี่ทีมกันนะทุกคน พี่ทีมอยู่ที่เฮทีตอนนี้ ไปกันเลย เจอพี่ทีมแล้ว <laughs> ไปเดินไปหาพี่ทีมกัน มาแล้ว นี่พี่ทีมพี่ staff เราเอง
พี่พี่ BeWise นะคะ ดูแลเรื่องวีซ่าให้เราหมดเลย คือเราแบบแทบไม่ต้องทำอะไรเองเลย ก็จะมีแค่วันที่เราต้องไปเจอพี่ staff เนื่องจากไปทำ biometric อะค่ะ แค่นั้นเลย พอทำเสร็จแล้วนะ พี่พี่ BeWise เนี่ยเขาก็จะเก็บพาสปอร์ตของเราไว้ แล้วก็เอามาคืนอีกทีในวันที่เราบินเลยค่ะ คือสะดวกมากๆ ไม่ต้องทำอะไรเองเลย ท้ายที่สุดนี้เราอยากจะบอกกับทุกๆคนนะคะว่ามาลองสมัครสอบกันดูทุกคน ถ้าเรามาที่นี่นะ เราก็จะได้ประสบการณ์กลับไปเนี่ยเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นลองมาสมัครสอบกันดูทุกคน พูดจริงๆจากใจลองดู วันนี้นะคะ แล้วก็ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ บ๊ายบายทุกคน